คือเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องแต่โดนหลอกใช้ โดนกันอยู่ทุกวันครับทุกงวด เราขายร้อยหนึ่งกำไรหกบาทแม่งอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว ยังมาโดนในพวกเหี้ยนี่โกงอีก ไม่รู้ใหญ่ขนาดไหนเหมือนกัน
CEO เปรี้ยวตีน จะบวกปะล่ะ
แก๊งโกงหวยเหลือบไหลของวงการลอตเตอรี่ที่คุณต้องระวังเจอเมื่อไหร่ฉิบหายเมื่อนั้น สวัสดีครับ ผมนอท พันธ์ธวัช CEO เปรี้ยวตีน อี พี นี้เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และยังคงจะเกิดขึ้นต่อไป มูลค่าความเสียหายมิอาจประเมินได้ และมันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนหากคุณก้าวเข้ามาในวงการนี้ และไม่ได้ดูคลิปนี้
CEO เปรี้ยวตีน เราคุยกันมาก้าวเข้าสู่ อี พี ที่สี่แล้ว
ครับ
พี่รู้ตัวใช่ไหมว่าพี่เปรี้ยวตีนมากเลย
ก็ไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งถึงสามที่ผ่านมา feedback เป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะครับ มีคนทักเข้ามาสอบถามเรื่องจะโดนโกง
อืม ครับ
ทำให้พี่ได้รู้เลยว่าคนโดนโกงเยอะ เมื่อเช้าเนี่ยก่อนเราอัดเนี่ย
อ่ะ
ก็มีเข้ามา ห้าพัน เล่ม ผู้ใหญ่อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว ไม่รู้ใหญ่ขนาดไหนเหมือนกัน
<laughs> เห็นว่าก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายจริงๆ ที่โดนโกงมาแล้วจริงๆ inbox มาคุยกับพี่ด้วย
เยอะครับ
ให้พี่ช่วย
เยอะครับ
พี่ได้ช่วยอะไรเขาบ้าง
ก็มี พาไปพบทนาย เป็นทนายของบริษัทเรา
อ่า ครับ
เราก็ให้ทนายดู เขาเป็นนายหน้าหวย
อ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันใน อี พี นี้แหละ คือเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องแต่โดนหลอกใช้ แล้วจะตกเป็นผู้ต้องหา วันนี้น่าจะลากไส้เป็นขบวนการ
ทักใช่เลยนะ
ครับ
อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่เห็นพี่บอกว่าวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของคำว่าแก๊งโกงหวย
ครับ ครับผม
มันคืออะไรวะพี่
แก๊งโกงหวยคือกลุ่มคนที่รวมตัวกันเพื่อฉ้อโกงผู้ค้าสลากหรือที่เราเรียกว่าคนขายหวยนี่แหละ
อ่าฮะ
มีการโกงหลายระดับ ทำงานกันเป็นขบวนการ
ฮะ
ทั้งโกงรายย่อย มีทั้งโกงยี่ปั๊ว
อืม อืม
ยี่ปั๊วระดับที่ทำงานกันมาแบบนานๆเนี่ย
ครับ
ณ ปัจจุบันก็ยังโดนโกงอยู่ งวดนี้งวดที่หนึ่งธันวาเนี่ย ที่สนามบินน้ำอ่ะ มีการโกงกันความเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แล้วคนโดนโกงเป็นยี่ปั๊วด้วย แล้วคนพวกนี้ทำเป็นขบวนการนะครับ แบ่งกันเป็นหลายระดับ ตั้งแต่หัวสาย ลูกสาย มีนายหน้าหวย
อ๋อ
โดนกันอยู่ทุกวันครับ ทุกงวด ยี่ปั๊วเนี่ยคือคนที่ค้าขายลอตเตอรี่ในจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เขาจะได้กำไรบาทหนึ่งสองบาทห้าสิบตังค์
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าจะได้หวยมาในราคาเท่าไหร่ เมื่อเขารวมชุดเนี่ยยี่ปั๊วจะได้กำไรมากขึ้น เพราะหวยชุดจะราคาแพงขึ้น
อืม อืม
ยี่ปั๊วได้กำไรจัดว่าน้อยมากสำหรับการลงทุน หนึ่งล้านใบเนี่ยใช้ต้นทุน เก้าสิบสาม ล้าน ถ้าได้ใบละห้าสิบตังค์เนี่ย
อ๋อฮะ
กำไรงวดหนึ่งสี่แสนกว่าบาทเองใช้เงินเกือบร้อยล้านแต่ได้กำไรแค่สี่แสนกว่าบาท
อืม อ๋อ
มันก็เลยเป็นช่องว่างให้พวกโจรเนี่ยเข้ามา
อืม
หลอกว่ามีลอตเตอรี่ราคาต่ำ และเขาจะใช้วิธีการรับซื้อของในราคาแพงมาหลอก
อ๋อฮะ ให้ตายใจก่อน
ให้ตายใจก่อน ให้เพิ่มจำนวนในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ตอนแรกอาจจะมาบอกว่ามีแค่ หนึ่งหมื่น ใบ รับมา แปดสิบ
อ่า
ไปซื้อ เก้าสิบห้า มาให้ ไอ้ยี่ปั๊วคนนี้ตายใจ
อือฮึ
งวดหน้าเป็นสองหมื่น
ได้ของจริง อืม
เป็น สามหมื่น โดยส่วนใหญ่พวกโจรพวกนี้จะอ้างหวยเจ้า หวยนาย หวยสมาคม
อืม
หวยผู้ใหญ่
อืม
ว่ามีหลุดออกมา
อ๋อ
ให้จองให้มัดจำทำสัญญาบนสำนักงานสลาก
ครับ
สารพัดที่จะหลอกลวง เป็นเป้าหลักของมิจฉาชีพ เพราะเงินจำนวนมหาศาล มันใช้ความเชื่อใจเป็นหลัก มันจะมาจากคนที่น่าเชื่อถือเสมอ ถ้าไม่น่าเชื่อถือเราไม่เอาเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านให้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นพวกมิจฉาชีพพวกนี้มันก็จะสร้างโปรไฟล์ให้ดูดี
แน่นอนครับ โปรไฟล์สำคัญมาก จะต้องสร้างโปรไฟล์สร้างเครดิต
พี่อยากด่าอะไรมันปะ
โกงรายย่อยนี่คือการโกงผู้ค้าหวยทั่วๆไปเลย คนปั่นจักรยาน คุณป้าหรือผู้ที่จะเข้ามาทำอาชีพขายหวย
ครับ ฮะ
คนพิการก็โดนโกง แม่งเหี้ยมาก แม่งโกงแบบ โกงรายย่อยที่แบบไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อฮะ
และยิ่งตอนนี้หวยแพงด้วยหวย เก้าสิบสี่ บาท
อ๋อฮะ
เขาซื้อไปขายเขาขายร้อยหนึ่งกำไรหกบาท แม่งอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ยังมาโดนในพวกเหี้ยนี่โกงอีก
วิธีการมันคือมันทำยังไงกับพวกนี้
มีหลายแบบเลยครับเช่นไปเอารูปใน
ครับ
Facebook รูปจากคนอื่นเนี่ยไปก๊อปปี้ของชาวบ้านมาแล้วโพสต์ขายตามกลุ่มหวยต่างๆนานา
อ๋อ อ๋อ
เน้นราคาถูกเน้นที่
อืม
แปดสิบสองถึงแปดสิบเจ็ด บาท
อ่าฮะ
ราคาตลาดอยู่ เก้าสิบสี่ ใช่ไหม
อ๋อฮะ
โดยเน้นให้มัดจำ
อืม
ถ้ามีการโอนเงินมัดจำแล้วก็จะมีการปิดเฟซหนี ความเสียหายไม่เยอะแต่ก็เสียหาย แล้วก็ที่นิยมกันมากที่สุดในตอนนี้คือการเปิดกลุ่ม ไลน์ Open Chat
ครับ
เพื่อรวมผู้เสียหายเข้ามา แล้วก็บอกว่ามีหวยจำนวนหนึ่ง
อืม อืมและไอ้พวกที่ไปเปิดกลุ่มไลน์อย่างที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะเขาทำกันยังไงต่อพี่
ที่ผมเห็นกับตาเลย ผมเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เราก็บอกมีลอตเตอรี่ในราคา แปดสิบแปด บาท
อืม
ให้วางเงินจองเล่มละพัน
อืม
แล้วก็มีคนเข้าไป สองสามร้อย คนเลยนะ
อ๋อ
แล้วถ้ามีใครไปแฉว่าระวังโกงจะโดนบล็อกออกจากกลุ่มทันที นัดรับกันที่เซ็นทรัลอุดร
ฮะ
กับเซ็นทรัลขอนแก่น
ฮะ
สุดท้ายแล้วผู้เสียหายไปถึงก็ไม่เจอใครเลย แล้วก็ปิดกลุ่ม Open Chat หายไปเลย วันนี้ก็ยังมีอยู่
อ๋อ
เมื่อวานก็ยังมีอยู่ พี่โพสต์เตือนบน Facebook แล้วว่า
ฮะ
ไอ้แก๊งพวกนี้หลอกลวงทั้งนั้น คนอื่นเนี่ยพอพิมพ์ก็โดนแบน
อ๋อ
ครับ แล้วมันน่ากลัวอย่างหนึ่งพอพิมพ์เนี่ยเขาจะติดต่อกลับไป
ฮะ อืม
แล้วก็ให้เข้ากลุ่ม ไลน์ โอ เอ
อ่า
ไลน์ Official Account
อ่า
ซึ่งสามารถคุยกันส่วนตัวได้ พอโกงเกิดความเสียหายเกิดขึ้น
อืม
คนในกลุ่มก็ไม่รู้ เพราะแยกกันไปคุยส่วนตัวแล้ว
อ๋อมันพูดได้ไหมว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แห่งการโกงเลยถ้าสมมติคุณต้องโอนมัดจำให้กับเขา
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ คนดีๆก็มี แต่อาจจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ถ้าให้พี่แนะนำคนที่ดูอยู่ตอนนี้ว่าเฮ้ยมันจะต้องดูยังไงวะเพื่อที่จะปกป้องตัวเองว่าไม่ให้ถูกโกงอ่ะในวิธีเนี้ยมันทำยังไงได้บ้างพี่
ก็ราคาถูกกว่างวดที่แล้วเยอะๆ อย่างงวดที่แล้วพี่รับ เก้าสิบสามแต่เปิดจอง
อ่า
แปดสิบแปด ผมพูดง่ายๆเลยสมมุติว่า แปดสิบแปด หนึ่งพัน ใบ เท่ากับ แปดพันแปดร้อย
ครับ
แต่ราคาตลาดขายอยู่ได้ เก้าสิบสาม เก้าพันสามามห่างกันห้าร้อยทำไมเขาต้องเอามาให้คุณ
เออ
เตือนเลยว่ากลุ่ม Open Chat
ครับ
ไว้ใจใครไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม
สิ่งเดียวที่จะเอาไปจับเขาได้ก็คือใบโอนเงินว่าเราโอนไปที่บัญชีไหน แต่อาจจะเป็นบัญชีม้าก็ได้
เมื่อสักครู่นี้ผมได้ยินพี่น็อตพูดคำว่าหวยเจ้าหวยนายหวยสมาคมก็คืออะไรพี่
มันคือวิธีการหลอกลวงของพวกโจรที่จะมาหลอกยี่ปั๊วแล้วกัน
อ่ะฮะ
หรือว่าคนที่เข้าวงการใหม่ๆแอบอ้าง
แอบอ้าง
แอบอ้างเบื้องสูงเลยครับ เป็นหวยเจ้ามาจากในวัง
อุ้ย
หวยนายผู้ใหญ่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ่าฮะ
คนที่เคยมาหลอกผมเนี่ย
อ่าฮะ
นามสกุลเป็นนักการเมืองใหญ่ท่านหนึ่ง
เหรอ
ครับ ที่ผมเคยเจอหลอกเนี่ย
อ่าฮะ
หลอกไปซอยนาทอง จากผู้ใหญ่ในสำนักงานสลาก
อ่าฮะ
ผอ.บ้าง คนนู้นบ้างคนนี้บ้างมาหมด
อืม
หวยสมาคมนี่ก็บอกว่ามาจากสมาคมนู้นสมาคมนี้
อืม
เดี๋ยวหลัง อี พี ติ่งห้อยๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีคลิปเสียงที่คุยจริงๆให้ฟังด้วย
เฮ้ยเหรอ
เป็น อี พี สี่จุดห้า
ซึ่งพี่ไปแอบอัดมาหรือว่า
มีคนอัดและส่งให้ผมว่ามันหลอกกันยังไง
อ๋อเหรอ
อ่า เดี๋ยวเรามี สี่จุดห้า
เฮ้ยอันนี้แม่งมันว่ะแม่งมันแน่ๆโอเคถ้างั้นพูดถึงวิธีการหน่อยดีกว่ารูปแบบการโกงเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับไอ้พวกหวยเจ้าหวยนายหวยสมาคมพวกเนี้ยครับ
ครับ มันจะทำกันเป็นกระบวนการครับ มันจะมีหัวสาย
ครับ เออ
มีลูกสาย
เออ
มีนายหน้า หัวสายเนี่ยคือผู้เปิดจอง
ฮะ
ผู้หาหวยผู้กำหนดวันรับหวยผู้กำหนดราคา
อืม อืม อืม
หัวสายนี่คือคนตั้งต้นทุกอย่าง
อืม
จะไปตามหาลูกสายมา
อ่า
เพื่อมารับซื้อหวยจากเขา
ครับ
ในราคาที่ต่ำกว่าตลาด
เออ
ซึ่งลูกสายอาจจะมีหลายคน
อืมแล้วลูกสายเนี่ยมันคือยังไงอะพี่
ลูกสายคือผู้ที่นำเงินมาจองหวยครับ เป็นผู้ที่อยากได้หวยราคาถูก
อืม
อาจจะนำไปลงแผงเอง
อ่า
หรืออาจจะรับเงินจองต่อกันมาเป็นทอดๆก็ได้
อ่า
ส่วนใหญ่ผู้ที่ลงแผงเองเนี่ยจะเป็นผู้เสียหาย
ครับ
แต่ถ้านำไปจองให้คนอื่นเป็นทอดๆเนี่ย
เออ
อาจจะเป็นทั้งผู้เสียหาย และผู้ต้องหาด้วย ลูกสายนี่อาจจะมีทั้งรู้และไม่รู้ บางคนก็เป็นลูกสายที่ตั้งใจมาโกงเหมือนกัน แต่บางคนก็เป็นลูกสายที่ไม่รู้จริงๆ
อืม
คิดว่าได้หวยมาในราคาถูก แล้วจะเอากำไรบาทสองบาทก็เลยไปปล่อยต่อ อย่างเช่นมา แปดสิบห้า ไปปล่อยต่อ แปดสิบเจ็ด ก็มีคนเอาอยู่แล้ว เพราะมันขายกันอยู่ เก้าสิบสี่
ทางกฎหมายไอ้พวกเนี้ย มันมันทำอะไรยังไงได้บ้างวะพี่ ถ้าเรา
ก็ฟ้องร้องกันไปครับ
เออ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าซื้อแพงมาขายถูกเนี่ย
อืม
มันจะเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่
อ
จะกลายเป็นคืดีฉ้อโกงประชาชนทันที
ม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเสียหายแบบนี้นะครับ
อืม
เวลาแจ้งความแจ้งคนที่คนโอนเงินให้นะ อย่าไปแจ้งคนถัดไป
เออ
หมายความว่าคุณโอนเงินให้ใคร
ก็แจ้งคนนั้น
แจ้งคนนั้น แล้วให้คนนั้นเข้าไปพิสูจน์เอาเอง
อ๋อ
ถ้าคุณไปแจ้งถึงหัวสายแล้วไม่มีหลักฐานถึงหัวสาย
อ๋อฮะ อ๋อ
ไม่มีเงินไปให้เขานี่ศาลพิสูจน์ไม่ได้ ยกฟ้องคดีล้มนะครับ
ฟ้องไปก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์กันทีหลัง
แล้วค่อยไปพิสูจน์ทีหลังอันนี้สำคัญที่สุด
คำว่านายหน้าหวยมันเป็นยังไงพี่
นายหน้าหวยจะมีสองแบบแบบแรกคือหาซื้อไอ้หัวสายที่ตั้งตัวจะโกงเนี่ย
ฮะ
จะไปบอกนายหน้าหวยว่าต้องการหวยเท่าไหร่
อ่า
นายหน้าหวยก็จะไปกว้านซื้อหวยมาขายให้
อืม
มีทั้งรู้เหมือนกันและก็ไม่รู้รู้อยู่แล้วว่าจะไปโกงคนอื่น
เออ เออ
ก็ไปรวบรวมหัวมาให้ไอ้หัวสายเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งคือนายหน้าหวย
ครับ
ที่มีหน้าที่ไปหาคนมาซื้อ
อ่า
นายหน้าหวยคนนี้อาจจะทำงานทั้งลูกสายหรือว่าหัวสายก็ได้
อืม
หัวสายจะบอกว่าเฮ้ยไปหาคนมาซื้อดิพี่มีหวยในราคา
เออ
ถูก
อืม
แต่นายหน้าหวยเนี่ย จะได้กำไรเป็นเปอร์เซ็นต์จากการหาลูกค้าเข้ามาหมายความว่า
จากยอด
คนนี้อาจจะรู้ว่าโกงหรือไม่รู้ว่าโกงก็ได้
ครับ อือฮึ
อย่างคนที่พี่เจอเนี่ย
ครับ
เป็นเจ้านายบอกให้ไปหาลูกค้า
เออ
ก็คิดว่าเจ้านายมีจริงๆ
เออ
ก็ไปหาลูกค้ามา
อืม
สุดท้ายลูกค้าไม่ได้ของ
เออ
แต่ตัวเองเป็นคนชนกับลูกค้าเพราะฉะนั้นตัวเองเลยตกเป็นผู้ต้องหาไปด้วย
อืม
พี่ให้ทนายพี่คุยแล้วแล้วช่วยเขาแล้ว
อ๋อเออเออ
มันพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนโกง
อืมฮึ
บังเอิญการโอนเงินเนี่ยมันโอนไปเข้าบริษัทของเจ้านาย
อ่า
ตัวเขาเลยเหมือนจะรอด
เพราะว่ามีหลักฐานอยู่สุดท้ายแล้วตรงนี้พี่อยากจะฝากอะไรถึงผู้ชมบ้างไหมฮะ
ถ้าคุณจะเข้ามาในวงการหวยผมยังย้ำคำเดิมนะครับ
อืม
ไม่มีหวยถูก
เออ
กว่าราคาตลาดแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้อหวย
ครับ
ผมขอร้องเลย เงินชนของเท่านั้นได้ของมาแล้วค่อยจ่ายเงิน
อืม
เงินมาของไป
อือฮึ
เท่านั้น
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ
จ้ะ
อี พี หน้า
เออ
สี่จุดห้า
ครับ
จะมีคลิปเสียงจริงๆ
อืม
ของคนที่พยายามจะหลอกมาให้คุณฟังเดี๋ยวเจอกัน อย่าลืมนะครับติดตามเรื่องเร็วๆของวงการลอตเตอรี่ได้ใน CEO เปรี้ยวตีน อี พี ต่อๆไป ติดตามได้ที่เพจ ซี โอ เอ็น โอ ที เพจกองสลากพลัดและ Facebook ส่วนตัวของผมน็อตพันธวัฒน์ขอบคุณครับ แอปกองสลากพลัดมีให้โหลดแล้วทั้ง iPhone และ Android กองสลากพลัดถูกกว่าซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็ม
CEO เปรี้ยวตีน จะบวกปะล่ะ